อืมไปด้วยเหรอพี่หนุ่ม
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
โอ้ โอ้ อืมเนี่ยค่ะ เข้าไปแล้ว โอ้ยลูกเสื้อแดงเขาก็มีเรือลำหนึ่ง พ่อเขาก็มีเรือลำหนึ่ง สองคนนี่ แม่เขาก็มาส่ง อีกคนหนึ่ง เขาผ่านไปแล้ว นี่คุณย่าถ่ายเพื่อว่าพ่อแม่มาส่งอีกคนหนึ่ง ภรรยามาส่ง นะคะ ภรรยามาส่ง ฝนตกแล้วว่ะ
ครับ รอฝนให้ผ่านไปก่อนไม่ตกแล้วมั้งครับ
นั่นน่ะ นู่นน่ะ ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว ฝนตกแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนตก บ้านคุณย่าฝนตกแล้วนี่พ่อแม่มาส่งอีกคนหนึ่ง ภรรยามาส่ง นะคะ ภรรยามาส่ง เราได้ดูวิถีชีวิตของพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ข้าวยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะลูก นี่เลยค่ะ สองพ่อลูกไปแล้วอืม อืม ผมจะกลับเข้าบ้านแล้วฝนตกแล้วค่ะ ก็พอตอนเย็นครอบครัวที่อาชีพประมง ก็จะมาเตรียมของนะคะเนี่ย ครอบครัวเนี้ย นู่นค่ะเขาไปนู่นแล้ว เขาไปไกลแล้วนะ นี่แหละอาชีพอาชีพประมงต้องขยัน นะคะไปอาชีพประมง ของชุมของคนใน ใน อ่าวประจวบของบ้านคุณย่า ค่ะเนี่ยเขาจะทำอยู่อย่างนี้ตลอดผมจะกลับเข้าบ้านแล้วฝนตกแล้วค่ะ เราได้ดูวิถีชีวิตของพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ข้าวยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะลูกพ่อแม่มาส่งอีกคนหนึ่ง ภรรยามาส่ง นะคะ ภรรยามาส่ง เช้ามืดประมาณตีห้าครึ่ง เขาก็จะเข้ามา เอาผลผลิตที่ได้จากทะเลขึ้นมาขาย นะคะ ก็พอตอนเย็นครอบครัวที่อาชีพประมง ก็จะมาเตรียมของนะคะเนี่ย ครอบครัวเนี้ย อืมไปด้วยเหรอพี่หนุ่ม
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
โอ้ โอ้ อืมเนี่ยค่ะ เข้าไปแล้ว โอ้ย ก็พอตอนเย็นครอบครัวที่อาชีพประมง ก็จะมาเตรียมของนะคะเนี่ย ครอบครัวเนี้ย ของที่จำเป็นที่ต้องไปใช้ในเรือค่ำคืนนี้ เนี่ยเขาก็จะไป คืนนี้แล้วก็ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ตอนเช้าเลย ฝนตกแล้ววะ
ครับ รอฝนให้ผ่านไปก่อนไม่ตกแล้วมั้งครับ
นั่นน่ะ นู่นน่ะ ก็พอตอนเย็นครอบครัวที่อาชีพประมง ก็จะมาเตรียมของนะคะเนี่ย ครอบครัวเนี้ย ฝนตกแล้ววะ
ครับ รอฝนให้ผ่านไปก่อนไม่ตกแล้วมั้งครับ
นั่นน่ะ นู่นน่ะ เป็นเวลา ตอนเย็นก็ไปตอนเช้าก็กลับมา เนี่ยเขาก็พายเรือไปยัง ไปยังเรือใหญ่ เนี่ยเขาจะไปออกเขาก็ลงลากเรือไปแล้ว เนี่ยลากเรือเล็กลงไปนะคะเนี่ยลากเรือเล็กแล้วเพื่อบรรทุก บรรทุกสิ่งของที่จำเป็นที่ต้องไปใช้ในเรือค่ำคืนนี้ เนี่ยเขาก็จะไป คืนนี้แล้วก็ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ตอนเช้าเลยของที่จำเป็นที่ต้องไปใช้ในเรือค่ำคืนนี้ เนี่ยเขาก็จะไป คืนนี้แล้วก็ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ตอนเช้าเลย ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว งั้นก็ผ่านไปแล้ว นี่คุณย่าถ่ายเพื่อว่านี่เลย นี่ค่ะ ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้วอืมไปด้วยเหรอพี่หนุ่ม
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
โอ้ โอ้ อืมเนี่ยค่ะ เข้าไปแล้ว โอ้ยพ่อแม่มาส่งอีกคนหนึ่ง ภรรยามาส่ง นะคะ ภรรยามาส่งอืม ก็พอตอนเย็นครอบครัวที่อาชีพประมง ก็จะมาเตรียมของนะคะเนี่ย ครอบครัวเนี้ย นี่เลยค่ะ สองพ่อลูกไปแล้วอืม
ไอ้นี่ไอ้ดำแดงเนี่ยไอ้สองคนนี้เคยออกจริงอ่ะ
อืม อืม เอว เป็นเวลา ตอนเย็นก็ไปตอนเช้าก็กลับมา โอ้อืมไปด้วยเหรอพี่หนุ่ม
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
โอ้ โอ้ อืมเนี่ยค่ะ เขาไปแล้ว โอ้ย เนี่ยเขาก็พายเรือไปยัง ไปยังเรือใหญ่ ฝนตกแล้วว่ะ
ครับ รอฝนให้ผ่านไปก่อนไม่ตกแล้วมั้งครับ
นั่นน่ะ นู่นน่ะ เนี่ยเขาจะไปออกเขาก็ลงลากเรือไปแล้ว เนี่ยลากเรือเล็กลงไปนะคะเนี่ยลากเรือเล็กแล้วเพื่อบรรทุก บรรทุกสิ่ง เนี่ยก็ผ่านไปแล้ว นี่คุณย่าถ่ายเพื่อว่าของที่จำเป็นที่ต้องไปใช้ในเรือค่ำคืนนี้ เนี่ยเขาก็จะไป คืนนี้แล้วก็ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ตอนเช้าเลย ฝนตกแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนตก บ้านคุณย่าฝนตกนะนี่ ก็พอตอนเย็นครอบครัวที่อาชีพประมง ก็จะมาเตรียมของนะคะเนี่ย ครอบครัวเนี้ย เราได้ดูวิถีชีวิตของพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ข้าวยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะลูก เนี่ยเขาจะไปออกเขาก็ลงลากเรือไปแล้ว เนี่ยลากเรือเล็กลงไปนะคะเนี่ยลากเรือเล็กแล้วเพื่อบรรทุก บรรทุกสิ่งตกทางตลาดแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยเขาจะไปออกเขาก็ลงลากเรือไปแล้ว เนี่ยลากเรือเล็กลงไปนะคะเนี่ยลากเรือเล็กแล้วเพื่อบรรทุก บรรทุกสิ่งอืม อืมแสดงว่าเขา เขาชำนาญในด้านการที่จะใช้เรือกับอยู่ใน ทะเลต้องอยู่ทั้งตกทางตลาดแล้ว
ใช่ครับ
นะคะเรือใหญ่ที่เขาจอดไว้ เนี่ยเขาก็พายเรือไปยัง ไปยังเรือใหญ่ ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว เราได้ดูวิถีชีวิตของพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
กินข้าวยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะลูก เนี่ยเขาจะไปออกเขาก็ลงลากเรือไปแล้ว เนี่ยลากเรือเล็กลงไปนะคะเนี่ยลากเรือเล็กเพื่อบรรทุก บรรทุกสิ่งชีพประมง ของชุมของคนใน ใน อ่าวประจวบของบ้านคุณย่า ค่ะเนี่ยเขาจะทำอยู่อย่างนี้ตลอด ฝนตกแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนตก บ้านคุณย่าฝนตกแล้วนี่ เนี่ยเขาก็พายเรือไปยัง ไปยังเรือใหญ่ นู่นค่ะเขาไปยังนู่นแล้ว เขาไปไกลแล้วนะ นี่แหละอาชีพอาชีพประมงต้องขยัน นะคะไปพ่อแม่มาส่งอีกคนหนึ่ง ภรรยามาส่ง นะคะ ภรรยามาส่ง ของที่จำเป็นที่ต้องไปใช้ในเรือค่ำคืนนี้ เนี่ยเขาก็จะไป คืนนี้แล้วก็ออกแล้วก็เข้ามาใหม่ตอนเช้าเลยผมจะกลับเข้าบ้านแล้วฝนตกแล้วค่ะ